โยดูว่าซาบดีวัยรุ่นเมกาบดีวัยรุ่นดูไบบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO หนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมนะเราจะมาสอนนะครับวิธีการนะครับรีเซ็ต iPad นะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็น iPad รุ่นอะไรก็ตามแต่นะครับใช้วิธีการรีเซ็ตแบบเดียวกันเลยนะฮะอันนี้เป็นอัปเดตใหม่นะครับเป็น iOS สิบห้าจุดห้า นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ใช้เวอร์ชันเดียวกันเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมนะหลายคนนี่ไปดูคลิปคนอื่นมานี่มันเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับอันนี้เป็นอัปเดต สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะฮะไปที่รูปฟันเฟืองของเรานะเห็นรูปฟันเฟืองไหมนี่กดเข้าไปเลย หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ไปค้นหาที่คำว่าทั่วไปนะฮะเห็นคำว่าทั่วไปไหมกดไปหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับมันจะเจอกับคำว่าถ่ายโอนหรือ Reset iPad นะฮะตรงนี้นะครับถ่ายโอนหรือ Reset iPad นะกดไปหนึ่งครั้งครับ มันจะมีประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆนะครับเป็นก็คือเตรียมสำหรับ iPad เครื่องใหม่นะครับก็คือจะถ่ายโอนเนี่ยจากเครื่องนี้ไปเครื่องใหม่นะครับก็กดตรงนี้ได้เลยส่วนใครที่ต้องการรีเซ็ตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรีเซ็ตเครือข่ายอะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าผมเนี่ยจะทำการลบข้อมูลและเนื้อหาการตั้งค่าทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะก็จะกดติ๊กไปเลยนะครับลบข้อมูลเนื้อหาการตั้งค่าทั้งหมด จากนั้นนะครับก็จะกดคำว่าลบข้อมูล iPad เครื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมนะกดดำเนินการต่อครับ นี่นะฮะกำลังอัปโหลดข้อมูลไปยัง iCloud นะครับการสำรองข้อมูลปิดอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะใครที่ปิดอยู่ก็เอ่อเปิดมันซะท่านผู้ชมนะก็มันจะขึ้นเตือนมาแบบนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้สำรองข้อมูลก็ไปกดคำว่าไม่ลบข้อมูล iPad แล้วก็ไปสำรองซะนะฮะถ้าต้องการที่จะย้ายเครื่องนะแต่ใครอยากแต่คนเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยจะรีเซ็ตเพื่อขายนะครับก็จะกดคำว่ายืนยันลบข้อมูลเครื่องนะฮะท่านผู้ชมนี่กดไปปุ๊บแล้วมันจะให้ใส่รหัสนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับกดติ๊กตรงนี้นะฮะเพื่อติ๊กรหัสนะครับแล้วก็ใส่รหัสของเราลงไปได้เลย จากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับคุณแน่ใจหรือเปล่าที่จะต้องการลบข้อมูล iPad นะฮะก็กดคำว่าลบข้อมูล iPad สีแดงไปเลยนะครับ เรารอมันสักครู่หนึ่งนะฮะมันก็จะรีใหม่หมดอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเป็นการรี iPad เสร็จสิ้นนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะท่านผู้ชมนะเรากด เปิดไปได้เลยนะครับสไลด์ขึ้นเลยนะฮะแล้วก็เลือกภาษาของประเทศเรานะครับเลือกไปนะภาษาไทยภูมิภาคไหนนะครับท่านผู้ชมนะเลือกภูมิภาคของคุณไทยนะครับตั้งค่าภาษาสักครู่หนึ่งนะฮะนี่ นะครับแล้วกดตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ เลือกเครือข่ายของเรานะครับ Wi-Fi ของเรานะฮะท่านผู้ชมพี่ก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ของพี่เองนะ จากนั้นนะครับกดดำเนินการต่อนะฮะ Touch ไอ ดี นะครับจะใช้หรือเปล่าตัวนี้ก็กดติ๊กไปได้เลยนะครับตรงนี้ได้เลยนะฮะ เราจะใส่ Touch ไอ ดี เราเข้าไปครับ กดดำเนินการต่อครับ ใส่รหัสนะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยนะฮะท่านผู้ชม อันนี้มันก็จะบอกนะครับว่าเราจะกู้คืนจาก iCloud ไหมนะครับ จะกู้คืนจาก Mac หรือ พี ซี หรือเปล่านะครับ ถ่ายโอนจาก iPad โดยตรง หรือว่าย้ายข้อมูลจาก Android หรือเปล่านะฮะ ก็สำหรับใครที่ต้องการจุดไหนก็เลือกเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยจะไม่ถ่ายโอนแอปและข้อมูลนะครับ จะกดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ เราก็จะใส่ Apple ไอ ดี ของเราเองไปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ จากนั้นนะครับกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ กดดำเนินการต่อครับ อัปเดต iPad ของคุณอยู่เสมอนะครับ กดดำเนินการต่อฮะ อันนี้จะให้ Siri ช่วยไหมนะครับ ก็ดำเนินภายหลังนะครับ กดเริ่มต้นนะครับ นี่ก็จะได้ iPad เครื่องใหม่ของเรามาเลยนะครับท่านผู้ชม ใหม่กริกเลยนะท่านผู้ชม เป็นไง โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการรีเซ็ตเครื่อง iPad นะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็น iPad รุ่นไหนก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ